นี่ ผักชี โอ้ กินนี่ฮ้อนเกินทุกคน <laughs> ได้ไปล้างน้ำไหม สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดอนกอง Channel เนาะ วันนี้เราสิพามากินก้อยขม <laughs> แล้วก็มีผักเคียงก็ตามที่เห็นนี่แหละ มีแตงกวา ไอ้หน่อไม้ ผักเสริม ผักนอก แล้วก็ผักสี ช่วงนี้ก็เบิ่งคลิปกินไปก่อน <laughs> คือเก่า เพราะเรายังบ่ได้ไปไอ้เรายังบ่ได้กลับบ้านนะอีกสองมื้ออีกสองมื้อก็น่าจะได้กลับบ้านแล้วแหละถ้าได้กลับบ้านก็สิได้ไปแบบไอ้ถ่ายทางนอกจังซี่นะ บางเทื่อก็สิออกไปนั่นไปนี่เฮ็ดแบบตามกิจกรรมบ้านนอกเฮาแหละ บางเทื่อก็สิขึ้นป่าจังซี่นะวางแผนกับหมู่ว่าสิไปป่า เดี๋ยวสิเบิ่งว่า มันสิเป็นไปตามแผนบ่ <laughs> ยันมือฮอดเลยมันไอ้บ่ได้ไปนั่นนี่ซ้ำอะนะ แต่ช่วงไอ้อยู่พี่ก็กินไอ้เบิ่งคลิปกินไปก่อน <laughs> กะฝากไอ้เด้อทุกคนฝากไอ้ติดตามได้เดี๋ยวมากินเลย ไอ้ <coughs> สิมีข้าวเหนียวพร้อมด้วยมื้อนี้ เมื่อคืนก็เฮอเข้าอันนั้นเนาะเฮอเข้าแมม อ้อม Channel นะเฮ็ดคลิปกินไปก่อน แต่มามื้อนี้เราก็พักเวกก็เลย อันนั้นเลย ครับ เอากินคำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆทุกคน มาได้ทุกคนเด้อไอ้ <laughs> คันเฮ็ดคลิปกินแล้วก็เว้าก็สิบ่ค่อยหลายปานใด บ่คือคลิปแบบทั่วไปจังซี่นะ ขมคัก ไปซื้อแต่ละเทื่อเวลามากินก็บ่ค่อยขมปานใดนะ มันบ่คือบ้านเฮาบ้านเฮาแบบ ใส่เอาเต็มที่จังซี่นะอันนี้ก็เลยบ่จักว่าเขาต้องได้บอกกับเจ้าว่าเอาขมๆเด้อจังซี่นะ แต่เดี๋ยวนี้ไปซื้อเท่าไหร่ก็มีแต่บอกว่าเอาขมๆเด้อมาสะใจแฮง ได้ขมคัก <laughs> เสียดายบ่มีผักกาดเนาะมื้อนี้ ผักเราก็ได้ส่ำนี้ทุกคน คลิปก็คันเฮ็ดคลิปแบบไอ้แถวบ้านนอกบ้านหยังเฮาเลยคือว่ามีคนเบิ่งเด้ คันมาเฮ็ดคลิปแบบนี้แล้ว ยอดตกฮวบลงบาดเดียวโลด <laughs> บ่ฮู้เป็นญ้อนหยัง เออบ่อยากเบิ่งไอ้ตอนกินบ่จัก หรือว่ากินบ่ได้ฟีลบ่บ่คือเขาบ่ ผักชี ท้องห้อง <laughs> กินเขาอยู่กับห้องท้องกะ ซักเครื่องไว้ดังลุ่มอย่าไปเอาขึ้นอยู่ เปะมือแล้วเนี่ย อิ่มทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็อาจจะได้จบเท่านี้แล้วทุกคน ในใดก็ฝากไอ้ติดตามไปเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเดี๋ยวเวลาเบิ่งกะเบิ่งฝากเบิ่งให้จบได้ และอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อช่วงนี้กำลังเป็นช่วงเก็บเหรียญ เดี๋ยวคลิปหน้าเราสิมานั้น คลิปหน้าบางเทื่ออาจจะเป็น คลิปตอนเมื่อบ้านนะตอนเมื่อบ้านแล้วอาจจะแบบแว่ตลาดกุจานไงสิ คันว่าเราสิได้อยู่นะพอบางเทื่อก็สิได้มือเลยกายมือบ้านพูเลยคันกายมือบ้านพูเลยแล้วก็ ท้าเฮ็ดคลิปไอ้ขึ้นป่าเลย พอเฮ็ดคลิปขึ้นป่าแหละหลังจากฮอดบ้านก่อน คลิปขึ้นป่าเลยบอกว่าคลิปคลิปแบบไอ้ เฮ็ดกิจกรรมนั่นนี่ตาม แต่ละมื้อแหละชีวิตประจำวัน สิมื้อไอ้อยู่บ้าน แบบ สิมื้ออยู่บ้านนี่เลยแหละสิมื้อไอ้ปักหลักอยู่บ้านอะไรแบบนี้ โอเคในไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยทุกคนไอ ช่องเฮามัน สิว่าอะไรวะมันมันบ่ค่อยขึ้นนะนะเวลาลงไปคลิป ลงคลิปนี่ขึ้นอยู่หรือลงคลิปน้าไปแล้วมันจักมันเป็นอะไรยอดตกหวบลงมาเลยคลิปต่อไปจึงขึ้นอีกเสียนะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเวลาเบิ้งเบิ้งให้จบเด้อทุกคนเด้อแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อขอบใจละลายบ๊ายบาย